สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ช่อง ARAI CHANAL มียอด Subscribe ครบ 30,000 sub แล้วจ้า ผมนายอะไรภาคประหลาดเจ้าของช่องแห่งนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากและขอขอบคุณพี่ป้าน้าอาเพื่อนๆน้องๆหนูๆตลอดจนถ้วยถังกระมังหม้อที่ได้กดติดตามและให้กำลังใจติชมมาณโอกาสนี้ด้วยครับ และนับจากนี้ต่อไปอีกหลายคลิปจะมีผู้ใหญ่ใจดีเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องของเราเพื่อช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ AIS ค่าบัตรเครดิตค่างวดรถค่าที่ทางค่าข้าวค่ากาแฟค่านมเจนกวลีค่าน้ำมันค่าดาวนั้นค่าดาวนี้และค่าดาวโน่นขอบคุณครับ <laughs>
ยาดม ยาดม
บอกลาเลิกขายบุหรี่วันนี้ฟีลดีกินแน่นใช้ในสถานที่ปิดได้คนรอบข้างไม่รำคาญคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกไปที่ SiamKS.com มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ พันเรื่องซับมากันต่อที่เรื่องข่าวเพลงใหม่ของ Lady Gaga ซึ่งอีก 3 วัน Lady Gaga จะปล่อยเพลงใหม่ Sourcandy Featuring with Blackpink ออกมาให้เราได้ฟังกันแล้วนะครับซึ่งเวลาปล่อยเพลงนั้นเท่าที่ทราบก็คือเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย เอาจริงๆมันคือเพลง featuring กับ Lady Gaga แต่มันให้อารมณ์ราวกับว่านี่แหละคือเพลง Comeback Single ของ Blackpink ฮ่าฮ่า
Hi.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับขอเมาส์มอยในฐานะจบฟิสิกส์เอกเชื่อมโยงมาเหมือนกันอันนี้รู้กันแต่กับเรานะครับคุณผู้ชมเป็นไหมฮะเพลงที่ Lady Gaga featuring กับ Ariana Grande ที่ปล่อยออกมาไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะฮะ
Living in a world where no one's innocent.
ผมเข้าไปฟังนะครับและผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนก็เข้าไปฟังด้วยเช่นกันแต่ถ้าว่าการฟังของผมน่ะไม่ได้ฟังอย่างเดียวผมได้นั่งจินตนาการขั้นสุดถึงความจะเป็นโดยฟังเพลง Rain on Me ไปด้วยและก็จินตนาการเพลง Sourcandy ไปด้วยเพลินมากกับจินตนาการในดงมโน <laughs> โน่นครับคุณผู้ชมครับเพ้อไปถึงมิวสิกวิดีโอโน่น ถ้าหากว่ามี MV หรือว่ามิวสิกวิดีโอขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะดีที่สุดใน3โลกอย่างแน่ๆเลยละครับ สาวๆมาในลุคแบบ fierce มันๆสะพายกระเป๋าลิงชิมแปนซีดูดจูบประจุบ action ถือไม้เบสบอลผมสีลุ้งๆยาวๆไอ้ขอยาสลายมโนแผบนี่แน่ <laughs> หรือว่า MV จะเป็นสไตล์ K-POP แบบที่ Lady Gaga บอกไว้ว่าอยากทำสไตล์ K-POP ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ Lady Gaga กับสาวๆ Blackpink ก็จะต้องเต้นพร้อมกัน Lady Gaga ยืนอยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วย Blackpink ลายเต้นชัดคมกริบยืนกรีดกรายแบบชิคๆและก็เต้นจนหัวสั่นหัวคอนพงับพงับพงับตาม K-POP สไตล์แค่คิดก็อยากที่ฮ้องไห้แล้วพนะคักนะสูนี่แน่ <laughs> ฟังเพลง Rain on Me ไปก็คิดตามไปไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันครับว่าทำไมเวลาทำงานถึงไม่มีจินตนาการเยี่ยงนี้
<sighs>
<laughs> สำหรับเพลง Rain on Me ผมชอบนะครับผมชอบฟังเพลงสไตล์พ็อปอยู่แล้วเวลาเดินทางแล้วได้ฟังเพลงแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกกับว่าเพลิดเพลินกับบรรยากาศรอบๆข้างทางที่มีแต่ขี้ม้าและก็รถควันดำพร้อมสติกเกอร์วัยรุ่นสร้างตัวเอามากๆเลยทีเดียว <laughs> ชอบอ่ะ สำหรับ Sourcandy ที่กำลังจะถูกปล่อยออกมาในวันที่ 29 นั้นแฟนคลับจำนวนไม่น้อยรวมถึงผมเองด้วยเนี่ยนะฮะขอสารแหน่เอ้ย สารภาพเลยแหละครับว่าได้ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ในวันที่ 29 เวลา 11 โมงไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ถ้าหากว่าใครกลัวจะพลาดก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะฮะไม่สงวนลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นโอเค ส่วนการ comeback วง Blackpink เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้านอกจากบอกว่ากำลังถ่ายทำรายการสำหรับ YouTube อยู่เกิดเป็นแฟนคลับ Blackpink จาก YG Entertainment มันต้อง strong เพราะมันคือสไตล์ 4 ปี 13 เพลงไม่ได้ทำกันง่ายๆและก็ไม่มีวงดังระดับโลกวงใดเขาทำกันนอกจาก YG พูดแล้วก็อยากสิฮ้องไห้พูดแล้วก็อยากสิฮ้องไห้เฮ้อ
นี่แน่
อีก 3 วันปล่อยเพลง Sourcandy และหลังจากนั้นไม่กี่วันก็จะเข้าเดือนมิถุนายนแล้ว และหลายคนรวมถึงผมด้วย คิดว่าตาราง comeback คงใกล้จะคลอดเต็มทนแล้วล่ะครับ เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เพราะว่าเริ่มถ่ายทำรายการของ Blackpink สำหรับ on air บน YouTube แล้ว แต่รายการเจ้ากรรมนั้นน่ะยังไม่มีชื่อรายการ ซึ่งชื่อรายการนั้นทาง YG Entertainment ได้ให้แฟนคลับตั้งให้ อันนี้ผมว่าดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกเลือกในท้ายที่สุดแต่ก็เอาไปเมาส์กับเพื่อนในวงแป้งพับได้ ประมาณว่าเอ้าแก ชื่อรายการนี้ฉันเคยตั้งแล้วก็ส่งไปด้วยนะ ตอนนั้นฉันตื่นเต้นมากเลยแหละ หลังจาก Blackpink ไม่มีเพลงใหม่มานานมากฉันจำได้ว่าตอนนั้นฉันเรียนอยู่ปี 3 จนจบปี 4 ได้ทำงานแล้วและกำลังจะมีหลัว YG ก็ยังไม่ให้ Blackpink comeback เลยว่าเฮ้ย <laughs> อุ๊ยกัดเก่งพูดแล้วมันปาก
นี่แน่
สำหรับข่าวการ comeback ของวง Blackpink นะครับผมจะมาอัปเดตให้หากมีความเคลื่อนไหวอื่นๆ เพิ่มเติม และหากมีสิ่งหนึ่งประการใดพลาดไปผมในฐานะผู้บรรลัยผู้บรรยาย ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า